พี่รานครับผมมีเรื่องชวนพี่รานคุยสักน้อยแล้วกันนะครับ
เห็นว่ามีคลิปเหรอ คลิปภาพ
เดี๋ยวให้ดูคลิปต่อแต่ว่าอยากชวนนิดหนึ่ง เมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคดีที่ ลูกชาย จ้างมือปืนมาฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ชายของตัวเอง พี่ชายพี่สำราญได้ดูข่าวนี้ไหม
ได้ยินแว่วๆเดี๋ยวนี้อ่านไม่ได้อ่านเลย
ไม่ได้อ่านข่าวอาชญากรรม พี่น้องดูไหมทราบข่าวนี้ไหม
ฟัง ดูทีวีอยู่
ลูกชายอายุ
นิดหน่อย
22 ปี ไปจ้างมือปืนมาฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ชายพี่ชายตัวเองนี่เป็นตำรวจยศร้อยตำรวจโท อยู่สน.ตลิ่งชันที่กรุงเทพ
ครับ
แล้วไอ้ความที่ตัวเองจะจ้างเนี่ยมือปืนตัวเองก็ไม่มีเงินนะ ไปยืมเงินพี่ชาย 50,000 บาทเพื่อไปจ้างมือปืนมายิงพี่ชายพ่อและแม่ของตัวเอง
อ๋อ พี่ชายที่เป็นตำรวจเนี่ยนะ
ใช่ครับ นะถูกฆ่าไปด้วยเลยนะครับ ประเด็นปัญหามันอยู่ที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทย อ่านข่าวไปอ่านข่าวมาอ่านไปอ่านมาคดีนี้เป็นคดี ตระกูลหอมชงที่ลูกชายฆ่าพ่อแม่พี่ชายของตัวเอง ผมก็คิดขึ้นว่าเอ๊ะ ถ้าวันหนึ่งไอ้โอ๊กมันบ้าขึ้นมาล่ะพี่ราน
<laughs>
ฮะ ไอ้โอ๊กมันบ้าขึ้นมาเกิดฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าน้องของมันแล้วจะอะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับ พี่น้องเคยคิดไหม คิดไหม คิดเหมือนกันคิดแล้วอยากให้เป็นจริงใช่ไหม <laughs>
ตกลง ไม่ฆ่าอานะ
นะ
ไม่ฆ่าอานะ
อาปูไว้ตายเองฮะ
<laughs>
<laughs> อาปูนี่ไว้ตายคารูอยู่แล้วนี่ปัญหาของสังคมไทยที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะครับอันนี้ก็พูดให้กับพี่น้องได้คิด พี่รานจะดูภาพเลยไหมตอนนี้
สังคมสลับซับซ้อนมากพี่น้องครับ
ใช่ครับ
นะฮะต้นเหตุจริงๆก็นั่นแหละต้องทำการเมืองให้มันดีงามพี่น้องอย่างอื่นจะตามมาเยอะ นะฮะอันนี้การเมืองที่ดีงามป่ะเนี่ยที่ไหนนี่
พี่รานนะเก็บตกนิดหน่อยนะ
เก็บตกจากถนนอักษะเหรอ
จากถนนอักษะนะก็สงสัยกันว่ายายป้าสองคนนี้พม่าทำไมมันคนไทยทำไมถึงทาใช้แป้งธนาคารทาหน้าแบบนี้ฮะ
เก็บตก <laughs>
<laughs> สงสัยกันไม่เลิกเลยเนี่ย
อ้าว
นี่เก็บตกภาพต่อไปฮะ นี่
โอ้โหนี่ผลงานของใคร
เบื้องหลังของการชุมนุมของเสื้อแดงทุกครั้งที่อุดรภาพบนขวาสุดนะที่อุดรนั้นพอไปแล้วทิ้งไว้แบบนั้น
ฮะ
ขอนแก่นก็ทิ้งไว้แบบนี้นี่นกแสกยืนอยู่กลางสนามเลยที่รัชมังคลากีฬาสถานหัวหมากกรุงเทพก็สภาพแบบนั้นล่าสุดถนนอักษะเป็นอย่างที่พี่น้องได้เห็น
ครับ
ถนนอักษะมีพวกกักขระไปใช้พื้นที่มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
แต่ที่น่าปรบมือมากพี่น้องเราไม่ได้เอาภาพมา
ฮะ
เมื่อวานมีน้องๆนักศึกษาบุคลากรเจ้าหน้าที่จากมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายาเนี่ย
พี่ลานฮะ
มาเก็บขยะพี่น้องครับ
ดูภาพต่อไปเลยถ้าอย่างนั้น
ปรบมือให้นักศึกษามหิดลหน่อยพี่น้องครับ
นี่ไง
อ้าวโทษทีเราไม่ดูกันมาก่อน มากันเลยเห็นไหมน้องๆ
นักศึกษานัดหมายกันที่หน้ามหาวิทยาลัยและรวมตัวกันมานะครับตั้งแต่ประมาณเขานัดกัน 17 นาฬิกา 5 โมงเย็นเมื่อวานเสร็จกี่ทุ่มพี่รานทราบไหมฮะ
ไม่ทราบเลย
3 ทุ่ม
โอ้โห
ใส่ได้เป็นถุงดำแบบนี้ครับพี่น้องครับ
โอ้นี่ขนาดมากัน10,000เดียวยัง ขนาดนี้ถ้ามากัน500,000มันจะยังไงเนี่ยคุณถนอม
<laughs>
ฮะ เขาบอกวันนี้โอ้โหคุณต้นนี่ทำเสียบรรยากาศนิดหน่อย
นี่ ยังไงครับ
ไปกระทรวงยุติธรรมคุณต้นอยู่บนหลังคารถกับผมคุณต้นบอกว่าไอ้ที่น่าเกลียดกว่านั้น ทุกเสาไฟฟ้าถนนนี่มันอะไรนะ ไฟมันสวยมากไง
มีรูปหงส์อยู่
แต่ว่าที่โคนเสาไฟพี่น้องครับ
ครับ
ประทานโทษถ้าใครกำลังกินข้าวนะครับ มันมีไอ้ก้อนอย่างที่ว่าทุกเสาเลยครับพี่น้องครับ <laughs> อันนี้ไม่กล้าเลยเพราะว่าหลายคนกินข้าวอยู่
นี่เป็นภาพดีๆนะครับหลังจากที่เราเห็นภาพไม่ดีแล้วมาเห็นภาพดีว่าที่สุดแล้วก็ทิ้งปัญหาให้กับคนที่อยู่ข้างหลังเขาก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับน้องๆนักศึกษานะครับมหิดลต่อเลยครับ เมื่อคืนนี้ลุงกำนันสุเทพพูดชัดเจน ไอ้สองตัวเนี้ยไอ้ตู่ไอ้เต้นท้าลุงกำนันก่อนนะ ว่าถ้าพวกเขามามากกว่าให้กปปสมวลมหาประชาชนกลับบ้านไปเลยใช่ไหมครับพี่น้องครับ แล้วเมื่อคืนลุงกำนันก็พูดชัดเจนเอาเลย ถ้าคุณมามากกว่าเรากลับบ้านแต่ถ้าเรามามากกว่าพวกคุณกลับบ้านและยุติบทบาทไปโดยสิ้นเชิงเลย
นี่เนชั่นเขาทำเป็น CG นะ
แล้ว
ยินดีรับคำท้าเดิมพันขบวนการต่อสู้กัน
ณัฐวุฒิมันก็เลยรับคำท้ามัน
ถ้ากลุ่มของนายสุเทพมีคนมาน้อยกว่าก็ควรต้องเก็บนกหวีดแล้วกลับบ้านไปแต่ถ้านปชมาน้อยกว่าก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับและยุติบทบาทจำเอาไว้นะให้เต้นแล้วไปทบทวนการเคลื่อนไหวที่ผ่านมาณัฐวุฒิ8 เมษาเมื่อวานพี่น้อง
จำไว้จำไว้ ขอให้จริงตามนี้
มีข้อแม้อย่างเดียว ถ้าแพ้เราอย่ามาอ้างว่าเราซ้อมครั้งที่สองนะเว้ย จริงๆผมรู้พี่น้องคุณถนอม ลุงกำนันจริงๆไม่อยากมาลำคาญมาท้าเธอกันหรอก
ครับ
นะเราทำงานใหญ่มากกว่านี้แต่ว่า ลำคาญเสียงนกเสียงกา
ครับ
ก็เลยอ้าวมึงอยากลองก็ลองเพราะลอง10 ครั้งก็แพ้ทั้ง10 ครั้งใช่ไหมครับพี่น้อง แต่เที่ยวหน้าของจริงนะอย่ามาลองอย่ามาอ้างอีกนะ เสียเวลา นะ เราทำงานใหญ่แต่ว่าเอาเถอะนะฮะในเมื่ออยากลองของก็
จัดให้
จัดให้เล็กน้อย
สนองเขาเรียกว่าอะไรสนองความต้องการให้เลย
สนองส้นตีนให้มันหน่อยใช่ไหมพี่น้อง
เอ้าภาพสุดท้าย อันนี้คนสวยของพี่สำราญ
ตุ้มหู
ภาพนี้เขาไม่ได้ให้ดูหน้าแต่เขาให้ดูหูปูนะครับพี่น้อง ที่หูนี่มีเครื่องหมายเขาเรียกเป็นจี้ เครื่องหมายสันติภาพ เสมือนหนึ่งว่าผู้ติดและประดับเครื่องหมายสันติภาพจะมีจิตใจรักสงบต่อชาติบ้านเมืองแต่เบื้องหลังแห่งการกระทำทั้งขี้ทั้งกักขะทั้งหมดอยู่กับคนยิ่งลักษณ์ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยพี่น้อง
ภายใต้ความสวยพี่น้องครับ เพราะว่าชื่อปูนี่เอง ตอนนี้มีชะตากรรมจะต้องจบชีวิตตายคาสนามประชาธิปไตยแน่นอนในอีกไม่กี่วันพี่น้องคุณถนอม ตอนนี้ในหัวนั้นมีแต่อะไรนะ กลัวจนขี้ขึ้นหัวเพราะเป็นปูใช่ไหม
คือตอนนี้เขาคิดแต่คุณหมอว่าลงคุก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 
<laughs> อ่ะถ้างั้นอย่าได้เสียเวลาอุตส่าห์ชงลูกไว้แล้วเมื่อกี้
ครับ
วันนี้ยายปูให้สัมภาษณ์เรื่องข้าว
ครับ
เรื่องรัฐาธิปัตย์เรื่องโน้นเรื่องนี้โอ้โหวันนี้ นะเดี๋ยวให้ลุงกำนันจัดให้แล้วกันแต่ว่าตอนนี้เอาไปสักดอกก่อนเรื่องข้าวและก็เรื่องอื่นๆผสมผสานกันไปปรบมือต้อนรับคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรม